สวัสดีครับเพื่อนๆชาว WarRobots ทุกท่านครับผม วันนี้พบกับผม Rungch อีกเช่นเคย คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมในเซิร์ฟ test นะครับผม ย้ำไว้ก่อนนะ อันนี้คือแอป test ก็ได้ครับผม เดี๋ยวเรียกเซิร์ฟ test นะเพราะเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นแอปแล้ว ก็คือเป็นแอป test ของเรานั่นเองครับผม ก็เนื่องจากว่าเพื่อนๆเนี่ย มีคอมเมนต์เข้ามาว่าให้ผมทำรีวิวเจ้าหุ่น Hellbomber เนาะ Hellbomber ครับผมแหมอ่านผิดเลย ก็คือเจ้าหุ่นระเบิดนั่นเองครับเรียกง่ายๆคือเจ้าหุ่นระเบิด ผมเนี่ยไม่มีหุ่นระเบิดก็เลยเข้ามาแอป test ครับผม เผอิญว่าเขามีหุ่นระเบิดอยู่ด้วยพอดีเลย ก็เลยได้มีโอกาสทำรีวิวคลิปนี้ให้ดูครับผม ก็จะเอาตัวเจ้านี้มาด้วยครับผม ก็คือเจ้าชิวที่เป็นเหมือนกับไททันเกราะของเรานั่นเองครับผม แล้วก็ จะมีเจ้าไต้ฝุ่นเนี่ยติดเข้ามาด้วยเนาะนี่ดูรูปร่างของไต้ฝุ่นครับ ก็คือเป็นหุ่นตัวใหม่นะที่กำลังจะเข้ามาเนาะส่วนเจ้าชิวเกาะแดงๆตะกี้ตัวแรกนั่นก็ ต้องรออีกสักระยะครับผม ก็นี่คือไต้ฝุ่นนะ แล้วก็ ติดปืนต่างๆมาพร้อมเลยครับผม เดี๋ยวก็เราก็จะไปดูกันว่า เจ้า Hellbomber เนี่ย ไอ้ Hellbomber หรือหุ่นระเบิดเราเนี่ย มันจะเล่นได้สนุกไหม ส่วนตัวผมเองนี่บอกตรงเลยผมไม่เคยคิดอยากจะได้หุ่นตัวนี้เนาะ เพราะว่าผมดูว่ามัน คือยังไงอะ มันเวลามันระเบิดเนี่ยต้องพูดก่อนว่าเวลามันระเบิดเนี่ยมันต้องเสียเลือดตัวเองด้วยเนาะ และตัวมันเองก็ค่อนข้างบาง แต่เวลาเล่นจริงๆเนี่ยมันสนุกแน่นอน แต่สำหรับในเซิร์ฟ test ที่ผมเล่นเนี่ยบอกตรงว่ามันอีลุงตุงนังเลยครับผม อันนี้ผมใส่ damage เลยแบบเอาเน้น damage ล้วนๆเนาะ ก็จริงๆแล้วอาจจะผิดไปนิดนึง แล้วก็มากับเจ้าไมนอสด้วยครับผม เพราะว่า ไมนอสนี่ก็ไททันตัวใหม่เนาะที่ยังไม่เปิดขายและกำลังจะเข้ามา ก็มีเปิดขายเป็นเงินจริง แล้วก็เปิดในกล่องสุ่มปฏิบัติการอะไรประมาณนี้ ก็ทีมในทีมก็จะมีประมาณนี้ครับผม ก็จะมารีวิวเจ้า หุ่นระเบิดเนี่ยเป็นหลัก จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้ผมก็ต้องบอกตามตรงเลยว่า เจ้า bomber ของผมเนี่ย ที่เตรียมมาเนี่ยน่าอาจจะเป็นการที่ติดโมดูลผิดมาครับผม ผมเข้าใจว่าการเพิ่ม damage ระเบิดเนี่ยอาจจะเอาโมดูลมาช่วยก็เลยติดโมดูล damage หมดเลยครับผม จริงๆแล้วเหมือนกับว่า ถ้าติดโมดูลเพิ่มเลือดหน่อยเนี่ยจะดีกว่า เพราะเวลาเราระเบิดทีนึงเนี่ย เราเสียเลือดด้วย ข้อ2เลย ว่าเราจะวิ่งไปหาคู่ต่อสู้ที่เราจะระเบิดใส่เนี่ยโอ้ผ่านเยอะครับผม ทั้งโดนยิงทั้งอะไร บางทีกว่าจะไปถึงระเบิดปุ๊บเราตายปั๊บคู่ต่อสู้ยังไม่ระเบิดก็ยังมีเนาะ โอเค ก็เป็นอันว่า ถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือน่าจะใส่โมดูลเพิ่มเลือดหรือ โมดูลต้านสถานะอะไรไปจะดีกว่าครับผม เพื่อให้มันสามารถเข้าใกล้คู่ต่อสู้แล้วก็ระเบิดได้ครับ โอเค เราไปดูคลิปอันนี้ต่อเลยครับผม ตัวแรกเนี่ยผมก็เอาตัวเจ้าชิวลงมาก่อนครับผม เพราะว่าชิวเนี่ยมันมีความถึกมากๆเนาะ ก็กะว่าจะเอาลงมาทำเกมก่อนครับผม เปิดโอกาสแบบว่ายิงให้คู่ต่อสู้เนี่ย มัน damage น้อยๆเลือดน้อยๆก่อนเนาะ แล้วค่อยเอาหุ่นระเบิดตามซ้ำอะไรประมาณนี้ครับผม แต่กลับกลายเป็นว่า โอ้โห นี่ครับ เจอหุ่นเดียวกัน หุ่นเดียวกันเปล่าเนี่ย มองไม่ทันเลยครับผม เซิร์ฟ test แอป test ครั้งนี้ เล่นกันแบบอีลุงตุงนังมากแบบไม่มีใครกลัวตายแบบเล่นแบบดุเดือดมากๆครับนี่ครับ โอ้โห เจ้าชิวนี่ก็ตอนนี้เกาะแตกนะครับผม โอ้โห ไม่ไหวจริงเลย เกาะแตกนะครับผม แต่มันมีความถึกมากๆนะ แล้วก็สามารถระเบิดพลังออกมาได้ครับผม เป็นระยะระยะ คล้ายๆเจ้าหุ่นระเบิดกันเลยทีเดียว โอ้โห เกาะดูครับผม เกือบจะเป็นเศษเหล็ก โอ้โห ตอนนี้เกาะแตกหมดแล้ว แต่ลองดิ่งเข้าไปครับ แต่ยังมีความทนทานอยู่ โดนลุมยิง นี่ครับ จังหวะนี้ เรียบร้อย ก็แตกไปในที่สุดแล้วครับผม เจ้าชิวของเรา โอเค อันนี้เรามาดูหุ่นระเบิดกันบ้างเนาะ อันนี้ผมติดโมดูลพรางตัวล่องหนมาครับผม กะว่าจะแบบ อาศัยความเร็วแต่หุ่นเนี่ยมันช้ามากๆเนาะ นี่เลเวล8นะครับเพื่อนๆ เลเวล8เนาะ ก็ดูตัวว่าถือว่าดูเอาสนุกแล้วกันครับผม นี่ครับเห็นเลือดน้อยแล้ว ดิ่งขึ้นไปนะครับผม โอ้โห ดูครับ พอพรางตัวเสร็จ มันไปไม่ทัน ทันไหม ทันไหมครับ ลุ้นใจแทบขาด สุดท้ายก็ไม่ทันครับผม ต้องหาเป้าหมายใหม่เนาะ แม่ ก็ประมาณนี้เลยครับผม เจ้าหุ่นระเบิด ผมว่าสำหรับผมเนี่ย ถ้ามีเอาไว้เล่นขำๆเนี่ยก็คงพอได้เนาะ ถ้าจะให้เล่นได้ผลประโยชน์จริงๆเนี่ย โอ้ต้อง ผมบอกตรงว่าผมคงต้องฝึกอีกนานครับผม กับเจ้าหุ่นตัวนี้เนาะ แต่ตอนที่เล่นจริงเนี่ย ตอนที่เอาไปเล่นจริงในเซิร์ฟหลักเนี่ย ในแอปหลักของเราเนี่ย มันมี damage ที่รุนแรงนะครับผม นี่จังหวะนี้ครับ ดูซิว่ายังไงจะได้ระเบิดสักทีไหม ระเบิดยังครับผม 2 1 บุ้ม เรียบร้อยครับผม สุดท้ายก็ระเบิดจนได้ครับ เนี่ยครับ Damage มันค่อนข้างรุนแรงกันเลยทีเดียว สำหรับเจ้าระเบิด แต่การเล่นนี่ก็ต้อง นี่ครับดูที่จะได้ไหมเอาครับระเบิดอีกแล้ว หนีไกลเลยครับผมตัวนี้ วิ่งให้เร็วหนีให้ไกลครับจากตัวระเบิดแล้วเราจะไปทันไหมเนี่ย สุดท้ายก็อ้อไม่ทันครับผม ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับหุ่นระเบิดเพื่อนๆก็รับชมคลิปด้วยความสนุกกันต่อไปได้เลยครับผมแล้วก็ไปเจอกันช่วงท้ายคลิปเนาะ ก็หุ่นทุกตัวก็มีข้อดีครับผมอันนี้ถือว่าดูเป็นความบันเทิงแล้วกันนะเพื่อนๆโอ้โห หุ่นระเบิดอันนี้ใส่เกราะใส่อะไรมาเต็มที่เลยครับผมก็มีหลากหลายรูปแบบรับชมกันได้เลย นี่ครับผมช่วงท้ายนี้ผมก็เอาหุ่นเจ้าระเบิดเนี่ย Hellbomber เนี่ย ลงมาแบบ5ตัวเลยครับผมลองดูเพื่อความสะใจอะไรประมาณนี้เนาะติดปืนมาเต็มเหนียวครับผมไปครับไปดูกันครับผม โอ้โหวิ่งไปแล้วครับ เพื่อนๆเราก็โอ้โหลายมีแบบ ย้ำอีกทีนะครับผมว่านี่เป็นแอป test เนาะ เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะผมเองไม่มีตัวระเบิดแล้วก็ไม่มีปืนลำโพงด้วย ก็คือเป็นแอป test ครับเพื่อนๆเพื่อนๆหลายๆคนถามมาอยู่ตลอดเนาะบางทีดูกันไม่จบบ้างอะไรบ้างก็ทำให้ไม่ทราบข้อมูลว่าไงครับคิวไหม คิวไหมเรียบร้อยครับผม1คิวเนาะ อ้าวโดนอะไรเข้าไปน่าจะเป็นเจ้าฮอกเนาะก็แตกไปแล้วตัวแรก เพื่อนๆหลายคนเนี่ยเวลาดูแล้วก็แบบไม่ได้ดูแบบเลื่อนบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมจะพูดอยู่เสมอว่า ดูเนี่ยพยายามดูให้จบครับเพื่อนๆมันจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ คลิปผมส่วนมากจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่โอ้โหโดน ไม่รู้ทนได้ไงนี่ครับดิ่งเข้าไปเพื่อจะระเบิด แหม เกมก็กำลังมันกันเลยทีเดียว ก็คือเป็นแอป test ครับเพื่อนๆเป็นแอป test นะครับย้ำต่อเนื่องเลยว่าเป็นแอป test เนี่ยครับ มันสู้กันอย่างแบบว่าอีลุงตุงนังมากๆเนาะในแอป test นี่แบบโอ้โหแบบไม่มีจังหวะจะโคนอะ บางทีก็สะดุดบ้างอะไรบ้าง ตายเนี่ยไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวครับผมเมื่อกี้โดนอะไรตายเลือดเต็มๆเลยนะ ก็ยังแปลกใจไปต่อเลยครับผม นี่ครับตรงนี้ติดโมดูลกระโดดมาด้วยหวังว่าจะเข้าไประเบิดคู่ต่อสู้อย่างเต็มเหนียว เจ้าฮอกตรงนี้ว่าไง จะพ้นแรงระเบิดไหมโดนฮอกยิงครับหนีรอดมาได้ครับ ลงมาแล้วครับผม นี่กดระเบิดโอ้โหครึ่งหลอดเลยทีเดียวครับผม เจ้าฮอกโดนไปครึ่งหลอดแต่เราก็ต้องตายก่อนนะ ไม่เป็นไรครับผมตาม นี่ครับโอ้โหตรงนี้ตายเสียแล้วครับผม ตามครับผม เราต้องตามเจ้าฮอกตัวตะกี้อยู่ไหน แหม ทำเอาเราอีกนิดเดียวเราจะคิวได้อยู่แล้วครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมนี่โอ้โหอยู่กัน3ตัว2ตัวนะครับผม ผมก็วิ่งดิ่งเข้าไปเลยครับเตรียมตัวจะระเบิดมาดูความแรงครับ นี่ครับ เจ้าฮอกตัวนี้เหลือครึ่งครับ ว่าไงทันไหม4 3 2ระเบิดบุ้มอยู่กลางอากาศครับผมนี่ครับฮอกถึงกับร่วงไม่รู้ร่วงเพราะระเบิดแต่ก็ร่วงเพราะ damage เราแน่ๆเพราะเราได้ kill เนาะ นี่วิ่งเข้ากลางเลยครับผม ระเบิดผีชีพจริงๆโอ้โหตายกันละนาวแต่เรา ไม่ได้ kill เลย <laughs> เรียกได้ว่าตายกันแบบว่า เตือนนี่ครับระเบิดใส่ครับผมตูมแล้วเราก็ระเบิดอีกทีแต่รู้สึกว่าระเบิดตอนที่เราเสียชีวิตแล้วระเบิดสุดท้ายเนี่ย damage มันจะเบากว่าเนาะ น่าจะเบากว่าตอนที่เราตั้งใจระเบิดตัวมากกว่า อันนี้ผมติดโมดูล โมดูลผิดมาครับผม ผมติดโมดูลเพิ่ม damage แบบจี๋ๆเลยเนี่ยตัวเนี้ย ก็เลยทำให้แบบ จังหวะมันก็ขาดเกินเนาะ มาแล้วครับผมเหมือนเดิมหน้าที่เราคือระเบิดพลีชีพ ระเบิดพลีชีพว่าไง อ้าว หายไปไหนแล้วโอ้โหคู่ต่อสู้หายไปไหนอ้าวเนี่ย โอ้โหตรงนี้ตายกันเกลื่อนเลยครับ เขาหายไปไหน เมื่อกี้ดูไม่ทันเลยครับไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร ไม่รู้ตัวอะไรวิ่งหลอกเหมือนให้หลอกให้เราวิ่งนี่ครับผมพอวิ่งมาอีกทีก็โดนยิงเรียบร้อยแต่ ตอนนี้หุ่นระเบิดผมก็หมดเร็วมากๆเนาะก็เลยเอาเจ้าไมนอสมาครับผม ก็ นี่ครับ ไมนอสเท่าที่ดูเนี่ยไมนอสก็เหมือนโดนปรับลงไปเยอะนะปรับสมดุลลงไปเยอะ เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นเจ้าไมนอสเนี่ยมันแรงมากๆนะตอนนี้ออกมาใหม่ๆนี่ แรงจัดเลยนะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์อะไรมากเนาะเพราะเรายัง มันยังไม่ชัดเจนอ้าวเจอแล้วครับผมนี่ยืนอยู่ตรงนี้ โอ้โหโดนลุมยิงครับเจ้าไมนอสตัวนี้ เรียบร้อย เราก็ใช้ความวิ่งเร็วของเราไปนี่ตัวเล็กตัวน้อยไปไหน นี่ครับจังหวะนี้โอ้โห หันมาจริง สองตัวสามตัวอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับผมมีแต่ไททันโอ้โหหนีไม่ออกครับบังเราไว้อย่างมิดเลยโอ้โห เรียบร้อย แบบไม่ต้องอะไรมากมายครับผม โดนไปขนาดนี้ก็ โอ้โหไม่เหลือ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความสนุกกันเนาะ ก็ย้ำอีกทีนะครับผม อันนี้ก็เป็นแอป test เนาะ ตัวผมเองเนี่ยไม่มีหุ่นระเบิด แล้วก็ ยังไม่มีปืนลำโพงแต่อย่างใดเนาะ เป็นแอป test ครับผม ที่ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามา test ได้ตั้งแต่ว่าจะเป็นต้นเดือนถึงวันที่ 5 นะ แต่เวลาเปิดเนี่ยมันไม่ตรงกัน คือยังไง มันไม่แน่นอนครับผม ผมเองก็มีโอกาสเล่นได้แค่ครั้งเดียวเองเนี่ยตั้งแต่เปิดแอป test มา เสียเวลาอัปเดตตั้งเยอะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ